โอ้ เฮ้ยขันโอโบราณ
ครับ
เฮ้ยทำไมมันถุงคุ้งเยอะแท้ นี่ขันโอโบราณหากินหาดูยากหากินไม่แก หากินยาก หาดูยาก <laughs> เตชินจะทำกับข้าวให้กินวันนี้กำลังจะหุงข้าว หุง วันนี้เตชินทำอะไรดึง
หุงข้าวทอดไข่ผัดกะเพราหมูสับแล้วก็ยำปลากระป๋องครับ
ทำเองเลยนะ
ครับ
ทอดไข่ดาวหรือไข่เจียว
ไข่เจียวครับ แรงมาก กันแดด
<laughs>
อืม สวย
คนกี่คนเจียวสองไข่สองใบ
อีกอีกแพ็คนึงยังไม่ได้เปิดครับ
ฮะ
แพ็คนึงยังไม่ได้เปิด ใส่กระเทียม
ใส่อะไรบ้าง
ต้องใส่กระเทียมไหมครับหมอ
ไม่ต้องใครเขาเคย
ซอส ซอสฝาเขียว แล้วก็ซอสหอยนางรม
<laughs>
นี่
ที่กินได้ไหมนะ
วาย
ฮะ
ใส่นิดเดียวก็ ต่อไป รสดี ของ ยายผมเวลาทอดไข่ชอบใส่กระเทียม
<laughs> ใส่หอมก็ได้หัวหอมแดงหั่น
บา
น้ำมัน
พืชตรามรกตเราชอบใช้
เราไม่ต้องไป เอ่ยอ้างถึงยี่ห้อ ที่โฆษณาอะไรล่ะ เสร็จแล้วขัวแมวเนาะ
ครับว้าย
<laughs> นั่นเห็นไหมมันบอกกันได้ เนี่ย
ได้
ได้ <laughs> <laughs> เนี่ยเออ เป็นเป็นเป็น โอ้ฟูด้วย จีบได้ทอดไข่เป็นบางทีเนาะได้ไหม ฮะ
ไม่เอา
<laughs> ไม่ ไม่เท่เท่
ว้ายใหม่ๆ
<laughs>
อุ้ยทำไม ทำไม อีแก๊ส
แมว โอ้โหสวยนะนี่ นะเดี๋ยวไปวางบนโต๊ะ
อืม
<laughs> อ่าเต็ดแล้วหนึ่งอย่างง่ายมาก ฝีมือเตชินท์ ไข่เจียว ต่อไปผัดกะเพรา หมูสับใช่ไหมไหนมาดูดิ โอ้นี่รอยซับซับไปแล้วนี่
ครับ
นี่พริกโอ้เจียวไม่แล้วกะเพราอ่าโอเค
กระเทียมอยู่ข้างล่าง
เราจะเอาชีวิตมาเสี่ยงหรือเปล่าเนาะนี่เนาะ
เสี่ยงตาย
หึ <laughs> หมูสับ เดี๋ยว กระเทียม
เลย แมว
อะไรเป็นไร
แมว
อ๋อแมวก็มันอยากให้เราขัว อ่าใส่อะไรใส่อะไรนั่น
กระเทียมครับ
กระเทียม <laughs>
อ้าวดับ
รู้สึกได้ว่ามีกลิ่นหอม โอ้โห อืม กะเพราไปเก็บเอาหลังบ้านนี่
ครับ
อืมใส่พริก เออหอมเว้ย คั่วแห้งๆ ใส่ อะไร
น้ำปลาครับ
ใส่น้ำปลาแล้วอะไรอีกที่นี่ เออ
ดี
รสดี ขอบคุณครับ นั่นอะไรนั่น
น้ำมันหอยครับ อืมหอม
หอมเนี่ย เออเฮ้ย
หอมแต่ว่าไม่รู้รสชาตินะครับ
<laughs> ลองชิมดิ ใส่กะเพรา อืมคือคือคือ ใส่กะเพรานี่มันจะเด็ดไม่ค่อยดีนะแบบมาเป็นก้านเลยนะ เราจะใครจะเป็นคนชิมนี่ ฮะ ใครเป็นคนชิม
ลุงหมอครับ
เราจะกล้าเสี่ยงไหมที่นี่ ฮะ คนทำก็ต้องชิมก่อนดิจะได้ถ้ามันรสชาติมันไม่โอเคจะได้เติมนู่นเติมนี่หน่อย อ้าวถ้าชักตาตั้งตรงนี้เลยช่วยเหลือท่านไหมนี่ <laughs> ร้อนร้อนร้อนคิดถึงสังย่า
อืม
อร่อยไหม
อร่อยครับ
โอ้โหมันแม่นไหม มันใช่ไหม นี่มีข้อกระทะด้วย เสร็จแล้วอีกหนึ่งเมนู ต่อไปอะไร
ยำปลากระป๋องครับ
อ่าปิดไว้งั้นเดี๋ยวค่อยตักใส่จานต่อไปยำปลากระป๋องไม่ยำก็โต้ดีมั้ย ต่อไปยำปลากระป๋อง <laughs>
เอา ออกมาสิ
ต่อไป ยำปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง
ซีฟู้ด <laughs>
มันไม่ใช่อาหารทะเล อ๋อเริ่มหนึ่งสองสาม
ไม่มีหรอ
เดี๋ยวก่อนครับ
ใส่รสดี <laughs> นิดนึง พริกป่น
มะนาว จัดจ้าน เสียบ ผักชี
อยู่ไหน
หลังบ้านครับ
ผักชีปลูกไว้เนี่ย
ครับ ลืมเก็บ
เก็บผักชีหลังบ้าน ปลูกไว้นี่ ผักชีปลูกเอง สดสด
อืม
โอ้สีสัน ชวนรับประทาน
แต่ไม่รู้ว่ารสชาติจะชวนรับประทานหรือไม่
เอ่อ
รอข้าวก่อนนะครับ
ไม่เราจะชิม
ชิมก่อน
ถ้าตายใครรับผิดชอบ
ชิมก่อนถ้าเกิดกินได้ก็ค่อยตักข้าวนะ
<laughs> ชิมก่อนเด้อ
เยี่ยมยอดชุดนอน
อร่อยอร่อย
เราพัดลมเรามาเปิด
อ่า โอ้ยังไม่ได้ชิมเลย กะเพรา
ฝุ่นเยอะแยะทำไมเอาฝุ่น
สีสันชวนรับประทาน แต่ไม่รู้ว่ารสชาติจะชวนรับประทานหรือไม่
มา อ่าครบ
กินข้าวหม้อไหนนะ
เตชินทำกับข้าวครบแล้ว มี เจียวไข่ตอนแรกอย่างฟูตอนนี้แฟบแล้ว
คุณลุกขึ้นถอดนู่นออกก่อนนะเก๊กก้าของกิน
<laughs> ยำปลากระป๋อง กะเพรา หมูสับ เดี๋ยวเราไปกินใต้ต้นไม้ไปเอาแล้ว เราจะเป็นหนูทดลอง <laughs> กินข้าวกินกับข้าว ฝีมือเตชิน อ่าไหนลองที่ชิมไหนก่อน
แล้วแต่
ดูดูดูเตชินเขาซับหมูเองเด้อ เป็นก้อนโคโลเคเล่เลย ขัวแห้งก็จะพัดจืดๆเขากินเผ็ดไม่ได้นี่
กินได้ครับ
แต่อร่อยนะชิมแล้ว <laughs> อันนี้ อันนี้ ยำปลากระป๋อง
ปลากระป๋อง
กินพร้อมกันเลยโอ้โอ้โอ้ แม่เบรกล้อลากเลย
ไม่ครับมันชนกันด้วย
<laughs> นี่
นี่ต้องกินกับพริกนี้
มอไซค์มาแล้วมาเฉี่ยวไหน อร่อยไหมครับเอาลองชิมลองกินให้ดูดิ อร่อย <laughs> จริงอะ <laughs> ทำไมกล้ากินวะ <laughs> เดี๋ยวลองกินดูหน่อย แต่แต่ชิมน่ะอร่อยแล้ว
ต้องกินแบบเมื่อกี้อร่อย
อร่อยอร่อย กินข้าวกันเด้อกัน